มาตรา ยี่สิบแปด อันนี้เถียงกันหนักหน่อย ที่เถียงกันหนักหน่อยเนี่ยก็เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยมีอุตสาหกรรมน้ำปลาที่มีชื่อเสียงมากเกี่ยวกับเรื่องปลากระตักปลาสายไหม ก็มีเงื่อนไขอะไรเยอะแยะ เขียนไปเขียนมาเนี่ยอุตสาหกรรมน้ำปลาจะเจ๊งเอา ก็เลยเราก็มาตกลงกันเขียนใหม่ว่าอวนขนาดเล็กที่ต่ำกว่า สองจุดห้า เนี่ยจะจับกลางวันกลางคืนที่ไหนก็จับไปเถอะนี่ข้อหนึ่งนะฮะข้อสองคือว่าถ้าจับกลางคืนซึ่งแปลว่าต้องใช้ไฟไม่ให้ใช้ ถ้าเกิดจะใช้จริงๆข้อแรกต้องเป็นการกระทำทางวิชาการ ข้อสองถ้าเป็นทางพาณิชย์ต้องทำการศึกษาเป็นการใหญ่ต้องเอาคนที่เกี่ยวข้องมาเกี่ยวข้องด้วย ต้องถามผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วก็ทุกสองปีต้องปรับระเบียบทีก็ตกลงกันอย่างนี้เพื่อดำรงอุตสาหกรรมน้ำปลาไว้ในประเทศ แล้วก็รักษาปลาขนาดเล็ก ซึ่งเน้นไปที่ปลากระตักเรื่องของความผิดร้ายแรงไอ้ความผิดร้ายแรงเนี่ยใครไปทำความผิดร้ายแรงที่เป็นเรื่องของอาญาเนี่ยนะฮะผิดแล้วผิดเลยก็ต้องถูกฟ้องไป แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องการปกครองเนี่ยมันไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการยึดอายัดเรือตอนนี้ยึดอายัดเรือเนี่ยท่านมันเป็นอาชีพ ชาวประมงไม่มีเรือก็ไม่ใช่ชาวประมงแล้ว เพราะนั้นแต่เดิมกฎหมายเดิมเนี่ยบอกว่าถ้าทำผิดสองครั้งก็จะลงโทษ ทางสวบอกไม่ได้ผิดครั้งเดียวเพราะว่าเกรงว่าทาง อี ยู จะว่าเอานะสุดท้ายเราก็ตกลงกันด้วยความเมตตาด้วยเมตตาธรรมและด้วยความจริงนะครับว่าในเรื่องความผิดร้ายแรงทางด้านการปกครองเนี่ยยอมให้ทำผิดได้ครั้งหนึ่งให้อภัยเพราะไม่ถือว่าชาวประมงเนี่ยเป็นโจรเป็นอาชญากร อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะในความกรุณาสุดท้ายนะครับมาตราเจ็ดสิบกฎหมายฉบับนี้จะสมบูรณ์ได้เนี่ยต้องมีกฎหมายรองประมาณสามสิบฉบับแต่เดิมนี่เขียนไว้ว่าให้เวลาทางราชการผ่านครม.ไปยังกระทรวงเกษตรกรมประมงสองปีเราก็ลดเหลือหนึ่งปีเพราะว่าในเมื่อสภาทั้งสองแห่งก็อุตส่าห์พยายามทำอย่างเต็มที่แล้วมันก็ไม่ควรจะมาติดที่ข้าราชการประจำนานขนาดนี้นี่ก็เป็นหกข้อนะครับที่เราตกลงกัน